อ่ะมีใครบ้างมีใครบ้าง ตอนนี้มีชินจังนะคะ มีพี่กีตาร์นะคะอาร์ตเวฟแล้วก็แอนนี่แอนนี่นี่นะคะถามความรู้สึกหน่อยถามความรู้สึกก่อนเข้าหน่อย
5 คน
บอมีความรู้สึกค่ะ
มีแต่พระนะคะ ตอนนี้เตรียมพระแล้วนะคะ คุณชินจังเป็นไงบ้าง
รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบรู้สึกแบบ มันพูดไม่ถูกอ่ะแบบ บอกพูดถือแบบมันสั่น
ต้องลองต้องเข้าไปดูนะฮะพี่กีตาร์คะยังไงคะทีมแรก
พูดไม่ออกอ่ะมันเป็นทีมแรกอ่ะก็ตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวตื่นเต้นมากตอนนี้แต่แค่ยังไม่แสดงออก
ยังไม่เห็นบรรยากาศจริงๆเนาะอันนี้ยังเห็นคนเยอะอยู่นะฮะอันนี้ทีมงานเราอาจจะเยอะอยู่อ่ะอาร์ตเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เสียวมากเลยครับตอนนี้
เสียวคือ
เสียวแบบเสียวหลังวาบวาบแล้วตอนนี้
5 คนนี้ถือว่าน้อยหรือมากเกินไปไหม
น้อยครับเอาไปเอาเข้าไปอีกมาก
วันนี้จะให้เอาออก ใครจะออก ออกไปก่อนสมมติ
ใครที่ยังไม่อยากเข้าไปใครที่แบบ
ไม่อยากเข้าไปตอนนี้สมมติใครไม่อยากเข้าไปบอกเราได้เลยนะ ใครไม่พร้อมตอนนี้
มีใครไม่พร้อมตอนนี้ไหมคะแจ้งได้เลย
รอบเปิดประเดิมค่อนข้างที่จะ ตามเวลาเลิกที่เรามองไว้เลย
ถูกต้อง
เวลานี้ที่ต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ย
วันโกนด้วย
วันโกนนะจ๊ะ
ยินดีด้วยวันพระวันโกน
ได้อยู่เนาะอ่ะพร้อมทุกคนนะคะเว็บเป็นไงบ้างตอนนี้ความรู้สึก
ผมรู้สึก ปลอดภัย เพราะว่า คนนี้ก็มีเขี้ยวหมูเด้งเอ้ยหมูป่า เฮ้ยเขี้ยวหมูป่าคนนี้เขาก็แบบ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ของดีของดี
ของดีครับผม
หามาเมื่อกี้เหรอ
ไม่เอามาแต่บ้านครับพ่อห้อยให้
โอเคค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านี้นะคะแอนนี่ชินจังพี่กีตาร์เวฟและอาร์ตนะคะอ่ะขอตัวแทนถือโคม1อันค่ะถือตะเกียง1อัน
โอ้น้อยออก
ไม่ต้อง
ต้องน้ำหนาเด้
วิทยุรอรับคำสั่ง
คนที่ถือตะเกียงต้องเดินนำหน้านะ
วิทยุรอรับคำสั่ง
วิทยุเปิดแล้วใช่ไหมคะ
เปิดแล้วครับ
ตะเกียงเนี่ยห้ามทิ้งนะ
เปิดได้เลยเปิดได้เลย
หน้าที่คือรับฟังคำสั่งอย่างเดียว
ไม่ต้องตอบ
ไม่ต้องตอบ
ห้ามตอบ
ห้ามตอบ
รับฟังอย่างเดียว
ถ้าอยากสื่อสารพูดออกมาได้เลยไม่ต้องกดวอพูดออกมาได้เลยยกมือพูดออกมา และที่สำคัญนะคะใครจะถือกล้องเข้าไป
มีคนหนึ่งต้องถือกล้อง
ใช่ค่ะ
นี่กล้องตัวนี้แหละนี่
พี่กีไหม แค่นี้พอ
ใครที่ไม่ทิ้งกล้องอะไร
ไฟนะ
ห้ามโยนกล้องดู
ใครจะถือกล้อง
ใครอยู่ตรงกลางจะต้องถือกล้องใครอยู่หลังสุดไม่ต้องถือ
อยู่ตรงกลางก็ได้
ผม
ตรงกลาง
ใคร
อันนี้
ถือกล้องจะต้องมีกระเป๋าด้วยนะ
ห้ามทิ้งนะ
สะพายสะพายขึ้นไหลเลย
ไม่มั่นใจแอนกว่าแอนทิ้งเดี๋ยวมันจะ75,000 บาทที่คุณมืออยู่
75,000 บาทนะคะต้องรักษาให้ดีนะฮะ
ซอสครั้ง
อ่า
มันยากเลยอ่ะ
หน้าหนึ่ง
ระวังมันตกด้วย
กลางสองหลังสองช่วยกันกับ อันนี้ด้วยเพราะว่ามันถือของมีค่าด้วย
โอเค
นี่แล้วก็คือช่วยกันก็เป็นว่าช่วยกันแหละไม่ไหวก็คือถือช่วยกัน
ห้ามปล่อยห้ามทิ้งกล้องนะคะ ห้ามทิ้งกล้องนะ ตอนนี้น้องเวฟนะคะ ที่จะเป็นผู้ที่จะนำภาพจากข้างในนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลูกๆของเราด้วยนะคะอ่ะพร้อมหรือยัง
อุ้ยขนลุก
มาอึ๊บ
อันนี้กล้องเปิดเลยใช่ไหมครับ
พร้อมครับ
เปิดแล้วไม่ต้องปรับอะไรเลยนะคะ ถืออย่างเดียวถือให้มั่น
อันนี้
แม่หนูกลัว
นี่มานี่
เอาไว้ตรงประมาณอกเรา
แอนนี่อยู่ตรงกลางอาร์ตอยู่หัว
ทุกคนไปยืนหน้าบ้านได้เลยค่ะ
โอ้ยคุณจะได้อยู่หลังผมสิ
มันก็ไม่ต่อเป็น
ข้างหน้านะอย่าเพิ่งขึ้นไปตรงประตูนะ ข้างหน้าก่อน
อย่างนี้
เป็นกลุ่มถ้างั้นเราก็เดินจับกันไปเลยป่ะไปด้วยกันเลย
อุ้ย
ตรงนี้นะ ตรงนี้ก่อนนะ
เอา
อ่ะ
อาร์ตไป
แต่ถ้า
อย่าเพิ่งขึ้นไปนะคะ
เอาผู้หญิงไว้ข้างใน
ปิดป้าย
พี่อาร์ตเข้าหน้า
อาร์ตเข้าไป
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง ทีนี้เดี๋ยวรอฟังคำสั่งนะคะอ่ะรอก่อนนะคะบอสเชิญค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ทุกฝ่ายพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ทีมหนึ่งพูดตามบอลนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
พวกเรา
มาแล้วนะครับ
มาแล้วนะครับ
มาไหนอ่ะ
ไปอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยมาแล้วนะครับไฟกระพริบแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับเชิญครับ
อุ้ยทำไม
อุ้ยแม่
เอาอย่า
อยู่หน้าบ้านไว้ก่อนนะครับ
อยู่หน้าบ้านก่อนเข้ามา
คนลุก
ตอนนี้รู้สึกว่าขนลุกมากเลยอ่ะ
หมายถึงอะไรครับ
ขนคิงลุก
อ๋อโอเคแต่ลูกเขาทำไมเมื่อกี้
อ่ะเห็นหมดนะ
เดินเข้าไปเลยครับ เดินไปอยู่ตรงกลางห้องโถงก่อนนะครับ
พี่กีชื่น
มีผ้าทำด้วยอ่ะ
บรรยากาศเงียบมาก
ตรงด้านหน้า
เข้ามาแล้วรู้สึกร้อนๆหนาว
ตรงไปตรงที่มีถาดอาหาร
ทานอาหาร
ครับ
อย่าจ่านะ
ยืนหน้าถาดส่องดูว่ามีอะไรบ้างครับ
ไข่ดาว ไข่ดาวแล้วก็ข้าว กะเพราหมู
กะเพราหมูกรอบ
ตอนนี้ได้กลิ่นอะไรบ้างครับ
ได้กลิ่นเหมือนธูปครับ
ยาพวกยาเนาะยาเส้นยาสูบ
กินเครื่องเส้นค่ะ
กินข้าวหมากยาข้าวหมากผู้เฒ่า กับกินทูบเทียน
เสียงออกทางนี้
ตอนนี้
ผมไม่กล้ามองไปทางอื่นเลยอ่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนคน อยู่ข้างบนบ้าน
อุ้ย
ทุกคนยืนขึ้นมา
ทุกคนลุกขึ้นเลยครับ
อ๋อจริงดิ
ถอยหลังมา39
ถอยหลัง39
อุ้ย
อุ้ยหยางพ่อใหญ่
แมลงแมลง
แมลงแมลงแมลง
มันดูอบอุ่นเนาะ
ตะเกียงเจ้ากรรมนี้ก็หมุนดีดี
แล้วให้ถอยมา
เดินเข้ามาทาง ห้องโถงใหญ่ครับ
โถงใหญ่เหรอ พี่กี พี่ก็รู้ว่าผมเป็นไงตอนดูหนัง
มายืนอยู่หน้าม่าน
ม่านไหน
มันจะมีม่านสีดำ
เดินตรงไปเลยครับตรงไปเลยจะมีม่านสีดำอยู่หน้าน้องอาร์ต
อุ้ย
ยืนก่อนแล้วเปิดม่าน
คุณผู้ชม
คนถือกล้องมีสติด้วยนะครับดูกล้องด้วยตอนนี้หลายตามาก
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้หรอกกล้องบอกไม่ได้หรอกมันลืมยิบกันไป
เดินเข้ามาในม่าน
ได้ยินเสียง
เข้าม่านเลยครับ
ค่อยๆนะคะ
ค่อยๆมีพื้นต่างระดับระวังพื้นต่างระดับ
ระวังระวัง จับระวัง
อุ้ยอุ้ยอย่าทิ้งผมสิ
พื้นต่างระดับ
จับ
ระวัง
บ่เตือน
อะไร
มันระวัง มันระวังไปแล้วไง
อุ้ยผมได้ยินเสียงข้างหลังอ่ะ
เดินเข้าไปเลย
เดินมาตรงเข้ามา
ตรงเข้ามาเดินตรงเข้ามาตรงเข้ามา
ไม่เลี้ยวนะเดินตรง
ห้ามเลี้ยวตรงเข้าไปสุดตรงเข้าไปสุดจะถึงผนัง
อุ้ยรอด้วย
มันเป็นเสียงไม้เสียบ
เดินเข้าไปเลยตรงเข้าไปสุดๆเลย
มีโกรธด้วย
เรียงหน้ากระดานเห็นโกรธสีทองไหมยืนเรียงหน้ากระดานเรียงแถวหน้ากระดาน
ฉันกลัว
โอเคยืนเรียงหน้ากระดาน
อันนี้คือโกรธของใครไม่รู้
อันนี้คือโกรธของใครไม่รู้เอาโกรธนะคือโกรธของใครไม่รู้
ไม่ต้องพนาไม่ต้องพนา
ให้ถือแล้วครับ
มีคนเคยจะออกไปจากบ้านหลังนี้
มีคนคิดว่า อยากจะเอาโกรธนี้ออกไปจากบ้านหลังนี้หลายครั้งแล้ว
แต่พอออกไปก็
แต่พอเอาออกไปแล้วก็ต้องเกิดเหตุการณ์ไม่ดีก็ต้องเอามาคืน
แอนนี่ไปหยิบโกรธลงมา
แอนนี่หยิบโกรธลงมา
เฮ้ย
โอ้ my god
คุณจริงจังอย่า react ใหญ่ผมกลัว อุ้ยมือสั่นมากไม่รู้กล้องอุ้ยเชี่ย
ห้ามหลุดมือนะห้ามหลุดมือนะ
โอเค
อุ้ยมือสั่น
โอเคโอเค
เปิดฝาโกดออก
อุ้ยเชี่ย
โอเค
มีอะไรอ่ะ
ส่องเข้าไปข้างใน
มี
ขี้เถ้า
ส่องเข้าไปข้างในเลย
ขี้เถ้า
กล้องซ่องเข้าไปเลย
ส่งเข้าไป
เห็นไหม
ขี้เถ้า
มีอะไรข้างในอ่ะ
เหมือนขี้เถ้า
เหมือนเท่าเผา
น้ำก็ไม่ได้เปิด ดูสักครั้งเลยเพิ่งเปิดครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย
เอ้า
What?
อะไรนะ
เพิ่งเปิดดูครั้งแรกเหมือนกัน What?
โอเค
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 This is okay.
โอ้ยมือเปียกมือสั่น
หยิบขี้เถ้าออกจากโกด
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
หยิบขี้เถ้าออกจากกูด
หยิบทำไมอ่ะ
หยิบเอาประทาตาติ
ให้สัมผัสใช่ไหม
หยิบขี้เถ้าออกจากโกดทุกคนนะครับ
ขอหน่อยนะ ยาน
โอเค ทุกคนหยิบแล้วครับ
หยิบครบหรือยังครับ
ครบแล้วครับ
ใต้ตา
เออ
หน้ากระดานครับ
ตอนนี้ได้กลิ่นเหมือนน้ำมันเลยครับ
ทุกคนเห็นอะไรไหมครับข้างหน้า
เชี่ยอ๋อ
เห็นอะไรไหม
ธูปหนึ่งดอกกับ
หนึ่งดอก
มีธูป
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นหนาวหนาวร้อนๆครับเป็นร้อนๆหนาวหนาว
วิว สั่นๆ
หอน
เป็นคนขี้ลุก เฮ้ยบอสหาย
ตอนนี้เอาโกดวางไว้ที่เดิมครับ ปิดฝาด้วย
อืม
รู้สึกแปลกๆอ่ะ
หลังหันครับ
ทุกคนพร้อมใจกันมาก
แต่เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ข้างนอกได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวจะให้ทุกคนมองลอดปากขานะครับ
เฮ้ย
วางข้างไหน
รอฟังสัญญาณนะครับ
เฮ้ย
โอเค
เจ้ายับไปเนี่ย บอกว่าเจ้ายับไปเนี่ย
ใครยับ ฉันบอก
ถ้าพร้อมแล้วส่งมือโอเค
ไม่โอเคเลยครับ
มือขึ้น
โอเค
โอเคก็ได้ โอเค กล้องอยู่ไหน
นับ1 ถึง 2 1 2
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตกใจอะไรเลยตกใจเสียงพวกแก
ไม่มัน
หน้าต่าง
หน้าต่างเหรอ
ใช่หน้าต่างมันกระพือออก
โอเค
ไอ้เหี้ย
ตั้งสติตั้งสติตั้งสติ ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวครับไหวครับ
ถ้าไหวยกมือขึ้นทั้ง4 คน 5 คน
โอ้ไหวก็ได้ครับ
เราลื่นด้วยอ่ะพื้นลื่นมากเมื่อกี้เนี้ย
ได้ครับ
ห้องที่มืดมากรอด้วย
เดินตรงไปหน้าห้องที่ประตูอยู่ข้างหน้าครับ ตูไหน
รอ
กลับไปไว้
นะ รอแป๊บนึง เห็นประตูอยู่ข้างหน้าที่ปิดอยู่ไหม
มันเปิดอยู่เหรอ
ประตูปิดประตูปิด
อ๋อประตูปิด
หน้าเวฟหน้าเวฟ
ประตูนี้มันเปิดอยู่นะครับ
มันเปิดไว้อยู่
ประตูหน้าเวฟประตูหน้าเวฟ
ประตูนี้ไหม
เปิดเหรอ
มันเปิดไว้อยู่ครับ
ตอนไหนอ่ะ เปิดประตูเปิดเหรอ
ใช่ครับ
เปิด เปิด
สรุปใช่
ทุกคนเข้าไปในประตูครับ
ใช่เหรอ โอ้ยพี่อาร์ตรอด้วยไฟมันหมดไฟมันหาย อันนี้ครับไม่พอ
โอ้ เวียนหัวมากเลยอ่ะ
เขากินมันแรง
ปึ๊บเข้ามุมก่อน
อุ้ยเวียนหัวมาก
กลิ่นเนาะ
เหม็น
แสตะเกียงขึ้นนิดนึง นิดเดียว
เรียบร้อยครับ
เป็นกลิ่นห้องน้ำแบบอันนี้เนาะ
ตอนนี้
กระจกอยู่ในห้องน้ำไหม
เห็นครับ
ตอนนี้ใครรู้สึกอะไรบ้าง
เหม็นครับ
รู้สึก
กลิ่น
กลิ่นมันแบบค่อนข้างที่จะ
รู้สึกเวียนหัวครับ วึงวึงวึง
มันอากาศไม่ถ่ายเท
กลิ่นค่อนข้างแรงครับ
หายใจ
ชินจัง
ครับ
ชินจังรำหน้ากระจกหนึ่งรอบ
ฮะ
หน้ากระจกแล้วรำหน้ากระจกหนึ่งรอบ
Shit.
รำไปเลยจนกว่าจะสั่งหยุด
ใครเดินข้างบนอะ
ตอนนี้มีใครรู้สึกอะไรไหม
มีเสียงคนเดินอยู่ข้างบนนะครับ
มีเสียง ได้ยินเสียงคนเดินครับ
ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวอยู่ข้างบน
ออกมา เลยตอนนี้ ออกมาเลย
เออค่อยๆเดินไปพร้อมกันนะ รอด้วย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 
อยู่หน้าม่าน
อยู่หน้าม่านตรงมาเลยอาร์ตตรงมา
โอ้ย
อะไรอะไรอะไร
ไม่รู้
ตั้งสติหน่อย
สติสติสติ มาปัญญา
ขึ้นมาตรงม่านเลยไปยืนรอกลางห้องโถงครับ
เอ้ย
ข้างนอกเลยออกข้างนอกก่อนตอนนี้เลยครับ มาหน้าม่านครับ
กล้องกล้องกล้อง
ไอ้เหี้ย ไม่ชอบ
โอเค ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ออกมาแล้วกลุ่มหนึ่งเนาะทีมที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง